น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ลบคำว่าซวยออกจากชีวิต ด้วย ห้า วิธีทำให้ดวงขึ้น ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ลบคำว่าซวยออกจากชีวิต ด้วย ห้า วิธีทำให้ดวงขึ้น วันนี้เรามี ห้า วิธีแนะนำที่ทุกคนสามารถลบคำว่าซวยออกไปจากชีวิต เปิดประตูดวงให้ปังสุดๆ กับ ห้า วิธีที่จะทำให้ดวงดีขึ้น ห้า วิธีที่จะช่วยทำให้ดวงดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะจะมีวิธีใดบ้าง ลองมาติดตามรับฟัง หนึ่ง ทำบุญ อุทิศส่วนกุศล แก่เจ้ากรรมนายเวร หนึ่งในวิธีเบสิกที่สุด และเป็นวิธีทำให้ดวงดีอย่างง่ายดาย ก็คือการทำบุญ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณใจอ่อน และอโหสิกรรมให้กับคุณ ร่วมอนุโมทนาบุญให้ซึ่งก็สามารถทำบุญได้หลากหลายวิธี เช่น ตักบาตรตอนเช้า ถวายสังฆทาน ถวายปัจจัย ไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้ทาน ให้อาหารสัตว์ หรือปล่อยนก ปล่อยปลาตามแหล่งน้ำ ที่เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยเมื่อทำบุญใดๆเสร็จ ก็อย่าลืมกรวดน้ำ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับตนเอง เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรด้วย ขอให้ท่านเปิดประตูดวง ให้พบหนทางที่ดีขึ้น ซึ่งก็สามารถทำบุญได้เรื่อยๆ เป็นประจำทุกวัน เพื่อเสริมดวงชะตา หากใครไม่สะดวกที่จะทำบุญเป็นประจำ ก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระ และกรวดน้ำได้เช่นกัน สอง หาเวลาไปปฏิบัติธรรม ในช่วงเวลาที่เราจิตตก หรือว่ารู้สึกดวงไม่ดีนั้น จิตใจก็จะว้าวุ่น ไม่สงบ จนอาจส่งผลทำให้ตัดสินใจผิดพลาด และทำอะไรก็ไม่ถูกต้อง ดังนั้นหากสามารถหาเวลาสั้นๆ ไปปฏิบัติธรรม ทำให้จิตใจสงบขึ้น กลับมามีสติเป็นที่ตั้ง ก็จะช่วยทำให้การตัดสินใจทำอะไรดีขึ้น นอกจากนี้การปฏิบัติธรรมยังทำให้เกิดบุญกุศลจากการเจริญภาวนา ก็เป็นวิธีเปิดประตูดวงอีกวิธีหนึ่ง สำหรับผู้ชายก็อาจจะใช้โอกาสตรงนี้ในการบวช เพื่อทำให้ดวงที่ไม่ดีกลับมาเฮง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ สาม ทำบุญที่บ้าน ทำบุญร้านค้า หากใครที่สะดวกก็สามารถทำบุญบ้าน ทำบุญร้านค้าของตนได้ เพื่อที่จะเสริมดวงของคุณให้ดีขึ้น นอกจากนี้การทำบุญบ้านเป็นการทำบุญใหญ่ที่คุณสามารถทำได้ปีละครั้ง เป็นการทำบุญให้พลังพุทธคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางของสถานที่แห่งนั้น ดวงจิตวิญญาณ บรรพบุรุษโดยตรง ให้มีบุญบารมีมากขึ้น ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น จะมาช่วยคุ้มครองเรา ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย และยังทำให้เกิดความเป็นสุขแก่ผู้อยู่อาศัย เกิดความเป็นสิริมงคล หากจะมีสิ่งใดที่ไม่ดีเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่เป็นมงคลให้ออกจากสถานที่แห่งนี้ หรืออาจจะมาเข้าฝันเพื่อบอกเป็นในถึงเหตุการณ์เหล่านั้น ส่วนพ่อค้าแม่ขาย คนเริ่มทำธุรกิจทั้งหลาย ก็สามารถทำบุญร้านค้า หรือว่าสถานที่ทำงาน เพื่อเพิ่มความเฮง ลบดวงซวย ออกจากชีวิตได้ค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการดูดวงโดยไม่จำเป็น หลายท่านเมื่อเกิดความทุกข์ ก็มักจะหันไปหาหมอดู เพื่อช่วยตรวจดูดวงชะตา ดูความเป็นไปของคุณ แต่รู้ไหมว่าการดูดวงบ่อยมากจนเกินไป จะทำให้ดวงของคุณซ้ำได้ สิ่งดีๆที่ควรเกิดก็จะโดนขัด สิ่งไม่ดีก็จะเกิดขึ้น และยังเป็นการเปิดพื้นดวงให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามากลั่นแกล้งคุณได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นทางที่ดีไม่ควรตรวจดูดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไพ่ ดวงดาว วันเกิด ลายมือ หรือศาสตร์ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณ โดยทางที่ดีไม่ควรดูถี่ทุกอาทิตย์ หรือว่าทุกเดือน ควรจะดูปีละหนึ่งครั้ง สำหรับลายมือและวันเกิด สำหรับศาสตร์ที่เกี่ยวกับไพ่ สามถึงหก เดือนต่อครั้ง ไม่ควรถามคำถามซ้ำๆ เพราะอาจทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปได้ค่ะ ห้า ให้ขอพร สุดท้ายนี้การขอพรถือเป็นการปรารถนาดีต่อตัวเรา ซึ่งเป็นอีกเคล็ดลับที่ทำให้ดวงดีขึ้น และเป็นวิธีเปิดประตูดวงนั่นเองค่ะ เพราะการที่เราขอแต่สิ่งดีๆ เพื่อตนเองและคนรอบข้างนั้น เป็นเหมือนการสะกดจิตอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้เรามุ่งมั่น เพื่อที่ทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จขึ้น ถือว่าเป็นกุศโลบายอีกอย่าง อีกวิธีที่ใกล้เคียงกับการขอพร ก็คือการพยายามมองภาพดีๆ อย่างเช่น ใครที่อยากร่ำรวย ก็อาจตั้งรูปหน้าจอเป็นเทพทางด้านการเงิน เพื่อเสริมดวงชะตานั่นเอง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นกฎของแรงดึงดูดที่เรามองไม่เห็นก็ได้เช่นกันค่ะ ขอพรเท่านั้นนะคะ อย่าบนบานเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นก็อาจจะพลาดได้ ลำดับต่อไปเรามารับฟังการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลว่าอย่างไรให้สมปรารถนา เคยสังเกตหรือไม่ว่าทำไมบางคนอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมักจะสมปรารถนาเสมอ แต่บางคนขอแล้วขออีกกลับไม่เคยได้ตามที่ขอ แต่ถ้าได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูเขามากกว่าเราหรือก็คงไม่ใช่ มารับฟังว่า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล เราต้องทำอย่างไร ลองมารับฟัง สิบวิธีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลค่ะ หนึ่ง การอธิษฐานขอพรอย่างเจาะจง หลายครั้งเมื่อเราไปทำบุญอธิษฐานขอพรนั้น เรามักจะนึกไม่ออก หรือสับสนว่าขอพรอะไรดี บางคนมีเยอะแยะจนลิดลงกระดาษแทบไม่หมด แต่ถ้าหากคุณอยากให้สำลิดผลโดยไว ให้คุณเจาะจงเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย เพราะเทวดานางฟ้าคงไม่สามารถวิ่งหากระดาษ ปากกามาจดสิ่งที่คุณขอได้ทั้งหมด ดังนั้นขออย่างเดียว เจาะจง อธิษฐานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ สำฤทธิ์ผลเมื่อไหร่ ค่อยอธิษฐานขอพรข้อต่อไปก็ยังทัน นั่นแสดงว่า คุณต้องลำดับความสำคัญแล้วว่า พรข้อนี้คือสิ่งที่คุณต้องการด่วนที่สุด ต้องการมากที่สุด และให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดค่ะ สอง ทำสมาธิ การทำสมาธินับเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำกันได้ง่ายๆ และไม่ต้องเสียสตังค์สักแดงเดียว แต่ได้บุญมหาศาล ยิ่งสมาธิมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเปิดทางให้เราสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เปรียบเสมือนสัญญาณโทรศัพท์ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ หากสัญญาณดี คุยอะไรก็ชัดเจน ในช่วงที่อธิษฐานขอพรที่เราปรารถนา การตั้งสมาธิมุ่งมั่นอธิษฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก หากรู้สึกยังว้าวุ่นใจ สับสน ให้นั่งสมาธิสงบจิตสงบใจสักห้านาทีก่อน แล้วจึงค่อยเริ่มอธิษฐาน การอธิษฐานให้สายตาจ้องมองไปที่ตาขององค์พระหรือจุดใดจุดหนึ่งอย่างมีสติ แล้วจึงกล่าวคำอธิษฐานออกมาให้ชัดเจน แล้วท่านก็จะสดับรับฟังคำอธิษฐานของคุณจดจ่อเช่นกัน สาม สิ่งที่อธิษฐานขอให้มีความเป็นไปได้ ถ้าคุณอยากให้พรของคุณเกิดขึ้นได้ไว คำอธิษฐานก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกัน คุณควรอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่คว้าความฝัน ความหวังลมๆแล้งๆ มาอธิษฐานขอพร บางคนบอกว่าถ้ามีความเป็นไปได้แล้วจะขอทำไม การอธิษฐานขอนั้นเป็นการเร่งให้เกิดผลเร็ว มิใช่การสร้างปาฏิหาริย์ที่ไม่จริงให้เกิดขึ้นมา การอธิษฐานที่ดีที่สุด คือคุณทำส่วนนั้นอย่างเต็มที่แล้ว แต่ต้องการอีกแรงช่วยสนับสนุน เช่น คุณทำงานอย่างเต็มที่ แต่ไม่ได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งสักที แต่คุณก็ยังคงทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ คุณจึงอยากอธิษฐานให้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของคุณนั้น ปรากฏให้กับหัวหน้างาน จนทำให้คุณได้เลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือนเป็นต้น สี่ การละเว้นเนื้อสัตว์ชำระร่างกาย เชื่อกันว่าการทานเนื้อสัตว์นั้นเป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายเรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เทวดาไม่รัก นางฟ้าไม่ชอบ เทพยดาไม่อยากมอง คุณพระคุณเจ้าไม่ค่อยจะโปรดเท่าที่ควร ดังนั้นก่อนจะไปอธิษฐานขอพร การทำให้อีกฝ่ายปลื้มและเอ็นดู นับว่าเป็นใบเบิกทางที่ดี การละเว้นการทานเนื้อสัตว์ก่อนไปอธิษฐานขอพร สัก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อชำระร่างกายให้หอม ให้สะอาด ยังทำให้เห็นถึงความตั้งใจ ปรารถนาในพรนั้นให้สำเร็จ ท่านจะไม่อวยพรให้ก็คงจะทำใจลำบากแล้ว ห้า ถือศีลห้าให้เคร่งครัด คนมีศีลธรรมไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ หากแต่การถือศีลต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องมานั่งนุ่งขาวห่มขาว ประกาศให้ใครต่อใครรู้ว่าฉันถือศีลอยู่ โดยเฉพาะศีลข้อที่สามและศีลข้อที่ห้า ให้ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นอกจากจะดีกับตัวของคุณเองแล้ว ยังทำให้ศีลข้ออื่นๆดูจิ๊บจ้อยไปเลยสำหรับคุณ หก บุญเก่าเราเคยสร้างมา การจะสัมฤทธิ์ผลอะไรแต่ละอย่างนั้นต้องอยู่ที่บุญเก่าด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าแรงบุญที่เคยทำมานั้นจะช่วยให้สิ่งที่เราปรารถนา หรือสิ่งที่เราอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดผลชัดและรวดเร็วยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนถนน หากเรามีบุญเยอะ หากเรามีบุญเยอะ ก็จะเหมือนกับถนนที่ลาดยาง ทำให้เราสามารถขับรถผ่านไปได้อย่างสบาย แต่หากกรรมเยอะ ก็เหมือนกับถนนที่เป็นทางขรุขระ มีหลุมมีบ่อ กว่าจะผ่านไปได้ก็คงต้องใช้เวลา เราไม่มีทางรู้หรอกว่าบุญเก่าในอดีตชาติที่มีมามากแค่ไหน หรือว่าจะมีบาปเยอะกว่า ดังนั้นให้มาโฟกัสที่ปัจจุบัน ให้เราทำบุญเข้าไว้ การทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็สามารถทำได้ เช่น การนั่งสมาธิ สวดมนต์รักษาศีล ก็เป็นบุญเช่นกัน เจ็ด การพูดดี ทำดี สร้างศีล สร้างธรรม ข้อนี้จะโยงสัมพันธ์กับการรักษาศีล แต่ต้องเข้าใจว่า บาปที่เราทำง่ายที่สุดก็คือบาปทางวาจา หรือที่เราได้ยินกันว่า วจีกรรม การพูดปด การส่อเสียด การด่าทอว่าร้ายผู้อื่น หรือสาปแช่ง ซุบซิบนินทา ต่างเป็นกรรมทั้งนั้น ดังนั้น การที่เราจะปฏิบัติดี ต้องเริ่มจากการพูดที่ดีก่อน นั่นเป็นเพราะปากนั้นมักจะเอ่ยวาจาไปตามใจ ใจคิดแย่ ปากก็เอ่ยวาจาแย่ๆออกมา หากเราคิดดี พูดดี ทำดีแล้ว ไปที่ไหน ใครก็รัก ไปที่ไหน ใครก็เอ็นดู แล้วพระพุทธเจ้า เทพยดานางฟ้า จะไม่รักไม่อวยพรคุณ ก็คงไม่ได้แล้ว แปด ขอขมากรรม หากคุณเคยติดกรรมกับใครไว้ โดยเฉพาะบิดามารดาและผู้ที่มีพระคุณ นับเป็นกำแพงกั้นคำอวยพรจากฟ้าจากสวรรค์ องค์พระองค์เจ้าอวยพรมาเท่าไหร่ ก็ถูกกีดกั้นด้วยผลของกรรมที่เคยสร้างเอาไว้ ดังนั้นการขอขมากรรมจึงเป็นสิ่งที่คุณควรทำก่อนที่จะขอพร เก้า การปิดทองที่องค์พระ คุณรู้หรือไม่ว่าการปิดทองที่องค์พระนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่กุศโลบาย แต่หากเปรียบเสมือนการห่อหุ้มองค์พระด้วยทองคำ เพียงแค่ทองที่เราใช้เป็นแผ่นบางๆเท่านั้นเอง ดังนั้นยิ่งเราใช้ทองบริสุทธิ์แค่ไหน ก็ยิ่งส่งผลดีกับตัวเรามากยิ่งขึ้น โดยทั่วไปเรามักจะพบว่าทองที่มีให้บูชาแปะองค์พระตามสถานที่นั้น มักจะเป็นทองคำเปลววิทยาศาสตร์ ดังนั้นหากคุณจะเตรียมแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์ไปเอง ก็คงไม่ผิดอะไร คุณสามารถเลือกแปะทองตามจุดต่างๆได้ และความหมายของแต่ละจุดก็จะแตกต่างกันออกไป และ สิบ การอธิษฐานเผื่อผู้อื่น การอธิษฐานเผื่อผู้อื่นสามารถทำได้เช่นกัน และเป็นบุญกุศลสำหรับตัวคุณเองอีกด้วยค่ะ กุศลนี้เกิดจากการคิดดี ทำดี ปรารถนาดีต่ออีกฝ่าย หากแต่อีกฝ่ายก็ต้องมีบุญพร้อมที่จะได้รับบุญกุศลบุญนี้ด้วยเช่นกัน จึงจะสำเร็จผลได้ไว จากการกระทำนี้นับว่าเป็นพรหมวิหารธรรม คือเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข พ้นทุกข์จากสิ่งที่เป็นอยู่ นอกจากเขาจะได้พรแล้ว แน่นอนว่าคุณก็ได้บุญเพิ่มเช่นกัน นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ